สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแกะกล่องกับการสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee อีกแล้วนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือกันนะครับ ตอนแรกอ่ะมีความลังเลใจมากเลยนะ ว่าเราจะซื้อรุ่นนี้ดีไหม เพราะจริงๆเนี่ยผมเองนะครับบอกตรงว่าผมใช้ฝั่ง iOS มาหลายปีมากนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ หลายๆรอบในหลายรอบของปีนะครับ ที่ผมลองตัดสินใจในการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือฝั่ง Android กันบ้าง เพราะมันคือรุ่น Limited นั่นเอง พร้อมแล้วมาแกะกันเลยสำหรับครั้งนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่เราดีใจเพราะได้เสียตังค์เองไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะก็คือมันเป็นรุ่น Limited จริงๆ แล้วเราก็เออถือว่าชื่นชอบนะ กับตัว Marvel <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสำหรับแกะมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมสั่งผ่าน Shopee นะครับ แล้วก็ส่งโดยบริษัท Kerry Express โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในนี้มีอะไรกันบ้างทรึงโอ้โห เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ <laughs> มีการกระแทก <laughs> มา มาดูกัน เทรน นี่ นี่นะครับ Avenger สวยงามมาก ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับของ Avenger นะ กับตัดผมบอกเลยว่า มันเป็นแบบ เขาจะว่าเขาจะเรียกว่าไง ในอนาคตมันก็จะเป็น rare item หนึ่งที่มีราคาเหมือนกันนะ แม้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้หลายปี ผมเห็นเขามาขายกันนี่ก็เริ่มมีราคากันแล้วนะห้าหกร้อยก็มีบางคนขายสามร้อยอย่างนี้ก็มีนะ แต่ผมคิดว่ามันคือ มันคือ rare item หนึ่งในในอนาคตเลยก็ว่าได้นะ นี่เนาะ Oppo Reno ห้า Marvel Edition โอเค ผ่านไป ตริง นี่นะครับ ห่อดีมากๆเลยนะครับ ในการห่อก็คือการกระแทกซ้ายขวาหน้าหลัง ดีมากๆ โอเคเรา เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน สำคัญสำคัญก็คือจะมีถุงกระดาษนะครับ ที่เป็นของ Avenger Oppo X กับ ทาง Marvel นั่นเองนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ มา เปิดกัน พร้อมแล้ว ตริง ว้าว ว้าว บอกได้เลยครับว่า ว้าว นี่ นะครับ Avenger อืม มา เรามาแกะไปพร้อมกัน จริงๆเราก็น่าจะ ใช้อะไรที่ มัน กลัวเป็นรอยจังเลย เฮ้ย เราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เพราะว่ากล่องเนี้ยผมเป็นผมก็เป็นสาวกหนึ่งนะที่ชื่นชอบ การเก็บสินค้าแบบ มีกล่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ เรารู้สึกว่าเราอยาก เก็บไว้นะครับ มา ดูกัน นี้เราต้องค่อยๆนะครับ บุบะไม่ได้นะ เสียดายของ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้เราไปใส่ตัว C ใหม่ก็ได้ ปั๊บ ไปดีๆ ปั๊บปั๊บปั๊บ ฟีบ เย้ <laughs> ดมกลิ่นนิดนึง อ่ะ พร้อมแล้วครับ เรามาดูกัน เฮ้ย ฟีลลิ่งการเปิดนี่ก็ คล้ายๆเหมือนกับ iPhone เลยนะ แต่มันก็จะมีความแข็งแรงมากๆนะครับ อืดอืด ว้าว นี่ครับ ทุกๆคน มันเท่มากเลยนะ มันเท่ตรงนี้แหละ นี่ มัน มันมีลวดลาย ของ การ ทำลาย เนี่ย สวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ชอบมากเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นหลายคนเขารีวิวกันน่ะ ผมว่ามันเท่มากเลยนะ มันเป็นแบบว่า รวมโลโก้ของ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ปั๊บปั๊บ มันก็จะมีคู่มือนะครับ ที่ คนอย่างผมเนี่ย ภาษาอังกฤษภาษา <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ โอเค ผ่านไป แล้วมาดูกันนะครับ ปึ๊บ ตัว สล็อตก็คือจะเป็นตัวโทรศัพท์ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ว้าว นี่แหละ มันคือแบบ ที่สุดอะ เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ ที่เป็น ตัวโลโก้ Avenger นะครับ เท่มากเลยนะครับ แล้วก็เคสนะครับผม นี่นะ แล้วก็ความเป็นแบบ Oppo X กับ Marvel นะครับ สุดยอดมากเลย สวยมาก นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ก็จะเป็นการ เพ้นท์นะครับ เป็น ชื่อ Marvel นี่นะ ของแท้ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ สวยมาก ดูดีมากนะครับ โอเค ดู หูฟังกันบ้าง เท่มากเลยนะครับ นี่ Iron Man กับ กัปตันอเมริกานะครับ เท่มาก แล้วก็หัวชาร์จ แข็งมาก แข็งมาก ออกไหมเนี่ย ออกแล้วนะครับ นี่ สุดยอดมาก นี่นะครับ หัวชาร์จนะครับผม โอเค แล้วก็ตามด้วย นี่ สาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี Type C นะครับ สีแดงเลยนะครับ แล้วผมก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะไม่ใช้ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าของแท้ โอเคเราใช้ เราใช้มันก็ได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ว่ามันเป็นรุ่น Limited ไง ของเหล่านี้มันเหมาะกับการสะสม แล้วก็เก็บไว้ แต่เราจะใช้คือ เจ้าตัว Oppo Reno ไฟว์ โอ้ ปิดยังไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวไว้ก่อน มา เรามาดูกัน สำหรับ พระเอกของเรานะครับ เราจะ พิถีพิถันนะครับ เอาออกมา นี่ นะครับ เก็บเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พร้อมทุกคนพร้อมผมพร้อม มา ว้าว โห สวยมาก นะครับสวยมากเลย ดูสิครับ ความแบบ มันแบบผสมสีนะแล้วมันก็ดูเท่มันดู texture ของมันดีมากๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเปิดเครื่องดูครับ สวยงามมาก Oppo โอ้โหอย่างเท่ Avenger Marvel สุดยอด นี่ สำหรับคนที่เป็นสาวกของ Marvel เนี่ยก็คือแบบ ต้องต้องแบบว่ากรี๊ดกราร์ดเลยทันทีนะครับผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบ สาวก Marvel สักเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเราก็ชอบนะ ชอบ หลายๆตัวละครนะครับชอบแบบ ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกานะครับคือสุดยอดเท่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้ง กันก่อนเริ่มต้นการใช้งานนะครับ อ่ะข้ามไปก่อน โอเคเดี๋ยวเรา setting แป๊บนึงนะครับ มาแล้วยินดีต้อนรับ นะครับ Color โอ เอส ว้าว โคตรเท่เลยอะ ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรามาดู ทั้ง ภายนอกของตัวเครื่องนะครับสำหรับตัว Oppo Reno ห้า นะครับ Marvel Limited Edition นะครับผม เรามาดูกันนะครับภายนอกครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมชอบ texture ของตัว body ตัวเครื่องมากๆเลยครับมันมันดูเท่แล้วมันก็ดูหรูหรามากๆหรูหราพร้อมกับมันมีความเป็นแบบว่า art art ของ การเป็น Marvel นะครับผมสวยงามมากๆเลยครับ อ่ะ นี่ ด้านหลังให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีเลนส์กล้องนะครับ สี่ เลน แล้วก็ตัว รูแฟลชนะครับ ด้านล่างครับ จะมีแจ็ค สามจุดห้า ครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ จะมี ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะเป็นตัวช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ จะมีรู เจาะตรงนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวตัว power นะครับ เปิดเครื่องปิดเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เรียบๆเลย เป็น กล้องนะครับผม ด้วยตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหน้าก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับ ราคาที่แบบว่าน่ารักด้วย แล้วก็ได้กล้องที่มีคุณภาพสูงด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนก็ทำการรีวิวไปแล้วแหละนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆของเจ้าตัว OPPO Reno นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันเหมือนกับตัวธรรมดาตัวที่เป็น สี่จี ตัวนี้ก็เป็นรุ่น สี่จี เหมือนกันนะครับ แต่ด้วย <coughs> มันเป็น Limited Edition ก็คือการ X กับ Marvel ก็คือ เขาได้ทำการอัพนะครับ ต่างๆเนี่ยออกแบบ texture ต่างๆ gesture ต่างๆ ที่มันดูเท่ของ Marvel รวมไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook เห็นไหมครับ มันจะมีรูปโลโก้รวมๆกันของ Iron Man นะครับ เท่มากๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ ปุ่มโทรศัพท์เอ่ยนะครับ สวยงามนะครับ กล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรูปกล้องเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยครับ นี่ อ่า เดี๋ยวขอไป setting ก่อน เดี๋ยวเขาจะทำการรีวิวใหม่ครั้งแล้วกันครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมชื่นชอบด้วยดีไซน์นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้ใช้ตัว Android มาหลายปีเลยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ในในหลายรอบของปีนะครับ ที่ผมมาลองใช้ Android ดูบ้างนะครับสำหรับตัวเจ้า OPPO Reno ห้า Marvel Edition ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบผมชอบด้วยนะครับ ในอนาคตมันน่าจะเป็น rare item เลยที่หายากแน่นอนครับว่ามีสินค้าคำว่า Edition หรือ Limited เนี่ยมันก็คือมีจำนวนจำกัดฉะนั้น ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็น rare item หนึ่ง ที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่เป็นสาวก แล้วก็คุณที่ชื่นชอบความที่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในอนาคตมันจะเป็นเหมือนกับ rare item ที่มันเริ่มหายากนะครับผมราคามันก็จะมีการเล่นบ้างในในในแวดวงของคนที่ชอบความแบบว่า rare item อย่างนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับข้อมูลคร่าวๆของ OPPO Reno ห้า Marvel Edition นะครับ หน้าจอขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว หน้าจอ AMOLED มาพร้อมกับค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี มาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ รอมในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถรองรับการเพิ่ม Memory Card ได้ กล้องหน้ามีความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ กล้องหลังมาพร้อมทั้งหมด สี่ เลน กล้องหลักด้วยความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กล้อง Ultra Wide แปด ล้าน มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา เอฟ สองจุดสอง กล้องมาโครด้วยความละเอียด สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ และกล้องโมโนด้วยความละเอียด สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ แบตเตอรี่มาพร้อมความจุ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์ รองรับการระบบการชาร์จเร็ว พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี Type C รองรับการเชื่อมต่อเครือข่ายระบบ สามจี และ สี่จี รองรับการใช้ซิม สอง ซิม นาโนซิม และสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี ได้ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาพร้อมกับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง รองรับปฏิบัติการ Color โอ เอส สิบเอ็ด บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด
และนี่ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้าป่าผ่านทางเว็บไซต์ Shopee นะครับโดยผ่านร้านของ Oppo โดยตรงนั่นเองนะครับสำหรับการสั่งซื้อตัวเจ้าตัว OPPO Reno ห้า Marvel Edition นะครับครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Marvel ไม่ควรพลาดสำหรับเจ้าตัวรุ่น OPPO Reno Marvel Edition นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวดูว่าตัวเจ้าตัวเครื่องนี้มีความพิเศษตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาเจอกันหากชอบคลิปนี้